สามราศีรายรับเข้ามารัวๆเงินเข้าใช้ใจ่ายไม่ขาดมือคือราศีไหนใช้คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมดูดวงเด็ดต็ดดวงกันค่ะราศีกาํากฏการเงินรายรับใกล้กลับมานี้อีกครั้งขณะที่รายจ่ายแม้ยังมากแต่ยังพอคุมไหวราศีการการเงินรายรับดีกว่าที่คาดส่วนรายจ่ายแม้มากแต่มีคนรอบข้างเข้ามาช่วยราศีพิจิกการเงินรายรับกลับ มาดีกว่ารายจ่ายเล็กน้อยทําให้หมุนเงินไม่หนักมากพอไหวเช็คดวงการเงินทั้ง12ราศีได้ที่ Facebook เด็ดดวงกดไลค์กดแ like, ชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือที่ัน,นดูดวงแม่นต้อมดวงเด็ดเด็ดดวงเช็คดวงแม่นๆกับหมอแจมดวงเด็ดเด็ดดวงมีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรักการงานการเงินสุขภาพในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วงส10คำถามเพียง199บาทเท่านั้นรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันการันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวงสนใจแอดไลน์สแกน QR Code คบนหน้าจอได้เลยค่ะหรือโทร0809979665 080997 9665